สวัสดีครับน้องชาย
ครับ
โอ้ยแจ้งเกิดแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ลูกเกมเป็นไงบ้างครับ
ก็ได้นับค้ำไว้ครับ
เออเออเออ วันเนี้ยเอ่อ หลังจากที่โดนนับรูปเกมเป็นไงบ้างหลังจากนั้น
เขาก็เบียดเบียดไล่มาครับเขาก็เดินตลอด
เรา เราได้ยินเสียงเสียงเสียงแฟนมวยไหม
ก็ได้ยินครับ
เขาก็โห่เราอยู่นะใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยเราก็ทำเต็มที่ของเรา
ครับ
เออ วันนี้คิดว่าถ้าเกิดถ้าไม่ได้นับเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออเห็นบอกว่าร่างกายช่วงเราช่วงหลังเราก็ไม่ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่
ไม่เต็มร้อย
มันติดตรงไหนน้องชาย
ก็เรื่องอายุอะไรครับ
เหรออืมแพ้มากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
แพ้มาสามไฟต์แล้ว
โอ้แจ้งเกิดแล้ววันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับ
ดีใจนะ
ไม่
เออ เป็นไงลูกพี่
แต่จริงๆนะพี่อยากจะบอกนิดนึงนะให้ความทำเด็กด้วย
เซียนมวย
เซียนมวย
อืม
อย่ามามวยได้นับเนี่ยเล่นเหมือนเหมือนจะแบบว่าเอาไปหิเด็กถ้าเอ็กต้ามันปล่อยตัวหรือว่านิดหน่อยนะโหไล่เลย
อืมอืม โดนโดนไล่เลย
โดนแล้ว พี่พูดถูกไหม
อืม อืมอืม
เอ้ยให้ความทำเด็กด้วย
อืม
ถึงเด็กจะไม่ได้ซ้อมอยู่ผมแต่ก่อนเอ็กต้าเคยอยู่ผมนะ
ครับครับครับ
อยู่กับอาจารย์รักเสียงหล่อเอ็กต้ามาอยู่กับความสุรินทร์
อืม อืม
มันก็หลานลูกในไส้เรานี่แหละคนอุดรแล้วทำไมเราทอดทิ้งต้องดูแล
อืมอืม ครับ
แต่ถามว่าให้ความทำเด็กมั่งคนคุณทำอะไรอ่ะถึงมันมันก็อายุมันนั่นแหละมันจะสามสิบปีแล้วมันใช่เด็กจะให้ต่อยเหมือน
อืม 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 อืม
สมัยก่อนเอาจริง
คือ เรือโหโหดักกันเลย
เออดักกันเล่นกันเหมือนเล่นหยามมากเลยหลังๆว่าเอ็กต้ามีมีข่าวนี้ตลอดเลยนะ
อ่า
แต่ไม่รู้จะโดนวันไหน
อ่า
แต่ผมรบกวนต่อหน้าเซียนมวยนะ
ที่พี่อืม
น้องมันไม่เคยทำชั่วไม่เคยมีผมต่อหน้าไฟทุกอย่าง
อืม ครับ อืมอืม
ผมการันตีได้นะ
ครับผม
อย่าประหารน้องมันให้มันทำหากินสักอายุมันสักปีสองปีเหอะให้มันหากินสักสิ้นปีนี้
ครับ เออเออโหถ้าวันนี้ไปปลายหมดแรงหรือว่าอะไรโดนไล่เลยนะนี่ใช่ไหม
โดนไล่นิดเดียวปล่อยนิดเดียวคือมันจะมีช่วงหนึ่งยกสี่หรืออะไรปลายยกที่มันจะดุ้งโดนปุ๊บโหโหมาแล้วมาแล้ว
อืม อ่า นั่นแหละ ครับ เออ
จริงๆคือให้ให้ให้โอกาสคนอย่าอย่าถมถุยคน
ครับผม อืม ครับ
เราเล่นมวยเราให้โอกาสกัน
อืมอืมอืม
ไอ้ต้ามันก็ทำทิ้งมัน
ครับ
มันก็ตามวาระมันเวลามันชกดีทำไมโอ้โหคุณไม่ว่า
อ่า ครับ
น้องมันนู่นนั่นนี่
อืม
พออย่างนี้คุณจะถมถุยอย่าถมถุยกัน
ครับ ครับ
คนทรัพยากรมวยมันน้อยดูแลกันอ่ะไม่ดีไม่ชอบตรงข้ามก็เล่นไป
อ่า
อย่าโหอย่าอะไร
ครับ
แล้วยังมีข่าวอะไรหรือว่าอะไรถ้าว่าคุณไม่ได้ข่าวมาอ่ะคุณก็เอามาเปิดเผยเดี๋ยมันโลกโซเชียลแล้วทุกวันนี้มันถึงกันหมด
ครับ อืม ครับ
ถ้ามันทำไม่ดี
อืม
อ่ะบอกบอกเซียนมวยหน่อยว่าอย่าอย่า อย่าคิดแบบนี้
ก็ฝาก แฟนมวยนะครับ ผมไม่เคยคิดจะทรยศ
อืม
ในเรื่องการชกมวยเลยครับแม้แต่ครั้งเดียว
ครับ อืม
ผมก็ต่อยมวยก็ใกล้จะเลิกแล้วครับ
อืมอืม
ก็
เต็มที่ตลอด
เต็มที่ตลอดครับ ก็ฝากแฟนมวยก็ช่วยเชียร์เหมือนเดิมครับ
วันนี้ได้ฉีดไหมครับน้องชาย
ได้ประมาณสี่หมื่น
อ่าขอบคุณใครบ้างขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณอ่าเฮียพรนะครับ ก็ขอบคุณหลาย ๆ ท่านครับ ที่ช่วยดูแลสนับสนุนผม ตอนนี้ก็ทำได้สำเร็จแล้ว
อืม อืมอืมโอเคขอบคุณครับน้องชายเดี๋ยวไปไปเย็บแผล